สวัสดีครับแม่ย่าพารวยฮานอยเฉพาะกิจ ประจำวันจันทร์ที่ 27 ครับ เมื่อวานนี้เลขอะเข้าเต็มๆเลย
เฉพาะกิจ
อ่ะมาเบิ่งวันนี้ครับ วันจันทร์ รับโชคกันต่อครับมันหมาน
70 81 81 9 3 3
<coughs> ฮานอยเฉพาะกิจครับ ประจำวันจันทร์ที่ 27
7 4
<coughs> อ๋อคอแหบคอแห้ง
อ้าวอันนี้32หมอปางมันก็จะว่า สุดยอด อันนี้ โลกา หมอปางว่าแล้วโลกาไว้ไว้ จนอีปุกมัดนำบ่ทัน มันเคยเห็นหน้าให้นะ
นะครับสามแถวเกส6ตัว4เป่าครับ มานาโพสออนไลน์เดย์
อือฮึ
อ่ะ
ห่วย 19สมาคือ
ฟัง
เลขเก้าเด้อ
ผางามล้ำค่าป่าดงนาคายามเย็นเดินเล่นหาดทรายขาว ยามค่ำนั่งกินลมชมดาว ยามเช้าดูตะวันขึ้นจิตสดชื่นเบิกบาน
แต่งก็แต่งของขนาด
นะครับสามแถวเกณฑ์ครับหกตัวสี่เป่าครับ อ้าวก็มี สองตัวแรกเลยสองตัวแรกแถวแรกมี69กับ76ครับ แถวต่อมาครับแถวสองมีตัวเดียวครับมี53แถวสามครับมี สามตัวมี59 90แล้วก็39ครับ เลขวิ่งเพิ่นก็มี5กับ6ครับ โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆกดไลค์กดติดตามส่งแม่ย่าพารวยครับ มั่งคั่งร่ำรวยเงินหมื่นล้านแสนล้านเข้าในกระเป๋าภายใน มื้อนี้วันนี้ ให้ถูก ถูกเลขถูกเบอร์ ทุกผู้ทุกคนครับ คลิปนี้ ฮานอยเฉพาะกิจแม่ย่าพารวย ลาไปก่อน สวัสดีครับ